ก็ลองชิมพิซซ่าที่ถูกที่สุด มันเป็นพิซซ่าทั้งถาดเลยครับแป๊บนึงนะพี่
ต่างจังหวัดจริงๆนะคะ คือขับมาไกลมากอะ
ไม่มีตึกเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
กลับมากับช่อง Life of Bow นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับพ่อหลุยก็หยุดนะฮะเป็นวันหยุดของพ่อหลุยดาก้ากับแม่โบ ตอนนี้ดาก้าเขาก็ปิดเทอมแล้วนะครับวันนี้พ่อหลุยอยากจะพาแม่โบกับดาก้าไปไหนรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไปซื้อแล้วก็ลองชิมพิซซ่าที่ถูกที่สุดที่พ่อหลุยเคยเห็นในเมืองไทย จริงๆเป็นร้านพิซซ่านะแล้วราคาพิซซ่าเนี้ยแค่39
ว้าว
บาทเอง
เหรอแล้วดูดีไหม
ทั้งถาดเลยเหรอครับ
ก็ไม่เคยลองเหมือนกันแต่รู้ว่ามัน 39 บาท
เหรอ
แล้วก็เป็นร้านเล็กๆเล็กมาก แต่ว่ามันไกลนิดนึงก็ต้องขับรถจากในกรุงเทพเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งอะฮะตอนนี้ก็รถติดนะครับ
โอ้
บ้านเราอยู่ในกรุงเทพใกล้ๆพญาไทนะครับ
ค่ะ
อันนี้ออกไปทางนครชัยศรีเลยนะครับ
โอ้โฮ
แต่รับรองเป็นพิซซ่าเนี่ยที่ถูกที่สุดในเมืองไทย อาจจะว่าถูกที่สุดในเมืองไทยได้แต่มีเป็นกล่องและเป็นพิซซ่าจริงๆนะครับ
ว้าว
อยู่ชานเมืองเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ว้าวมันเป็นทั้งถาดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันเป็นพิซซ่าทั้งถาดเลยครับ
ว้าว
เหรอ
ใช่เป็นทั้งถาดจริงๆโบ
เออ
นะผ่านหลายรอบละผ่านหลายรอบละ
ในยุคนี้เนี่ยที่ได้พิซซาราคา39นี่มันต้องไม่ธรรมดานะ
ใช่ไม่ธรรมดาแต่อยากลองจริงว่าพิซซ่าหน้าตา
เนาะ
39 บาทเป็นไง เพราะว่าเห็นที่อื่นเนี่ยอย่างขายในเซเว่นเนี่ยเขาก็มี 99 บาทใช่ไหม
อืมใช่
แล้วพิซซ่าฮัทเนี่ยเขาจะมีซื้อ1แถม1แบบประมาณ 300
ค่ะ อืม
แต่เนี้ย39 บาท
อืมขนาดตามที่แช่แข็งยัง79เลยอะ
ใช่แต่ลองดูนะฮะเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงอาจจะอร่อยหรือว่าไม่อร่อยก็ได้นะฮะแต่เป็นรีวิวที่เราอยากจะเอามาแชร์กับน้องๆครับ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ครับ
ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วอีกไม่ถึง5 นาทีฮะถึงแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยก็ถึงแล้ว
ถ้าเกิดใครเคยทานพิซซ่าที่ถูกกว่านี้นะคะก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าถูกที่สุดเท่าที่ทานมาเนี่ยคือเท่าไหร่แล้วก็เคยทานพิซซ่าที่ถูกที่สุดไหม
เออก็ถูกที่สุดที่ผมเคยกินก็ประมาณ100 บาทอะครับประมาณนั้นใช่ครับ
เนาะประมาณ 79 89แต่ว่าอันนั้นเนี่ยคือแบบแช่แข็งเนาะอันนี้แบบทานได้เลยเดี๋ยวรอดูนะคะ ตอนนี้เราเหมือนอยู่ต่างจังหวัดจริงๆนะคะคือขับมาไกลมากอะ
ครับ
ให้ดูรอบๆนะว่าแบบ
มีร้านตัดผมเดี๋ยวจะพาดาก้ามาตัดผมโทษทีเมื่อกี้พ่อหลุยบอก39
<chuckles>
บาทใช่ไหมแต่จริงๆนะมาโบเห็นราคาเนี่ยมันเริ่มที่49แต่ว่าเห็นมีอยู่
ใช่ โอเค
2-3 กล่องไม่เคยมาเดี๋ยวไปดูกัน
ก็ยังถูกอยู่ดีค่ะ
พิซซ่าถูกที่สุดในเมืองไทยนี่ไงครับพิซซ่าเมื่อกี้ผมพูดผิดผมพูด39 บาทพิซซ่าที่ร้านเนี่ยเขาเริ่มที่49 บาทมี3 ไซส์ใช่ไหมครับพี่
ใช่
ใช่ค่ะ จะมี5 นิ้ว 7 นิ้ว
5 นิ้ว
แล้วก็ 9 นิ้ว
5 โอ้แต่ราคานี่ไม่แพงนะครับนี่ผมเราจะลองทั้ง3ไซส์เลยในร้านมีแอร์ด้วยนะโบดูดิ
ค่ะ
เหรอเออ
ในร้านมีแอร์ด้วยเดี๋ยว
ว้าว
นั่งทานที่ร้านได้
ขอลอง ได
ได้ค่ะได้
อื
้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ม
ด้วย พวกปืนอัดลมนะแล้วก็มีไอเนี้ยดาก้าตอนเด็กๆชอบมากเลยอันนี้ขอ3 อันพี่ดาก้าเลือกมา3 อัน ครับผม เดี๋ยวใส่กับแม่โบคนละอัน
งั้น
ดาก้าจะเอาอันไหนครับเลือกมา3 อัน
ขอนี้ครับ
โอเคโอเคได้มา Put your arm out นี่ แม่โบอันหนึ่งนะแม่โบเอาแขนออกมา นี่ สวยไหม
สวยค่ะ มาดูของทั้ง3คนนะคะนี่
ว้า วโอ้โหนี่ปืนแก๊ปแบบโลหะพ่อหลุยขอซื้อได้ไหมเนี่ยได้ไหมแล้วก็มีพวกสักปลอมเดี๋ยวมีวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดาก้าเขาใส่สักปลอมด้วยนะ
ได้
ถุงตดแล้วก็มีอะไรเนี่ยของเล่นอื่นๆนี่ถุงตด
มีถุงตดด้วยเหรอคะ แล้วตดยังไงอ่ะ
มันเป็นกลิ่นใช่ไหมพี่
ใช่เป็นกลิ่นครับ
อ๋อเป็นกลิ่น
ต้องเด็กก็ไปแกล้งกันมันจะระเบิด
อ๋อ ว่าใครตดเงี้ยใช่ไหมอ๋อ
ใช่เหม็นมากเลย
เหรอ
นี่แบงก์กาโมโอ้คิดถึงร้านของเล่นอย่างเงี้ยนะตอนเด็กๆเนี่ยตอนที่เราอยู่ฝั่งธนเนี่ยเราก็มีร้านของเล่นแบบนี้เยอะอันนี้เป็นขนมปังนี่ปาท่องโก๋
สกุชี่สกุชี่
สกุชชี่
ที่ครับ ไอ้ปลาท่องโกแล้วก็
ครัวซอง
ปาท่องโก๋ครัวซอง
สกุชี่
ว้าว very cool I like this gun อันนี้ใจดีมากนะร้านนี้ใจดีมากให้พ่อหลุยแกะมาลองก่อนว่าดังไม่ดัง ถ้าเกิดดังก็จะซื้อนะซื้อเอาไว้ควงเล่นกับดาก้าเราเคยเล่นแบบไอ แข่งกันยิงปืนแก๊ปที่โรงเรียนอ่ะสนุกมากเลยวันนั้นแป๊บนึงนะพี่ โอ้โห
ดังจนน้องหมาเห่าเลยอ่ะ
ยังพี่ โอ้ดีมากดังมากโอเคเดี๋ยวจะซื้อกระบอกนี้
แล้วก็ได้อะไรครับนี่ครับ เรืองแสงได้ด้วยนะพี่เขาบอก เราใช้ทำอะไรได้อีกคะ ของดาก้า
โอ้โหแต่นี่ควงมันมากเลยบอก
หนัก
ถาดเล็กอันนี้ก็คือเราตัดครึ่งของถาดใหญ่มาจริงๆถ้าเล็กจริงมันจะเล็กกว่านี้นิดนึง
อ๋อ
ค่ะมันจะอยู่ในวงกลมนี้พอดีแต่บังเอิญตอนนี้เราต้องแบ่งขายครึ่ง
อ๋อ ครับผม
อันนี้ถาดกลางค่ะ
โอ้ถาดกลางโอเคเดี๋ยวลองดูนะฮะ
จ้ะ
อันนี้นี่ 49 บาท
ถาดเล็ก อันนี้49 บาท
ใช่ค่ะ 49 บาทอัน 69ค่ะ
อันนี้ล่ะคะ 69
49 บาท69 บาทน่าทานมากเลยอ่ะนี่รสอะไรอ่ะครับพี่
ฮาวายเอียนนะ
อันนี้เป็นฮาวายเอียนเล็กค่ะ
อร่อย
เหรอแล้วดาก้าทานหน้าอะไรแฮม
แฮมชีส
49 บาทใช้ได้เลยเนาะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ49 บาทพ่อหลุยหยิบมาแล้ว1ชิ้นของดาก้าอันนี้69 บาท
บอก พูดจริงๆนะอร่อยมาก กินมั่งอร่อยจริงๆโบ
โอ้ชิมชิ้นใหญ่เลยโอ้ยไส้เยอะมาก ชีสยืดอร่อยจริง
เอออร่อยจริง
สไตล์ไทยๆหน่อยนะจะเป็น
คล้ายๆ S&P แต่ว่าอร่อยนะ
ใช่มายองเนสแบบหวานๆนิดนึงเนาะ
ชอบดาก้าชอบไหมครับ
อร่อยอยู่ครับ
อร่อยอ่ะ
ทำได้ นี่ถาดใหญ่นะคะ129 บาท
สุดยอด
ยืดไหม
ยืดมากเลยครับ
อืม พ่อหลุยบอกว่าอร่อยมากจนต้อง
ซื้อมาฝากแม่เลย ซื้อมาฝากแม่กล่องหนึ่งก่อนกลับบ้านอร่อยมากกำลังร้อนๆเลยแม่ โอเค สวัสดีแม่สวัสดีนะแม่โอเคเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกัน
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็กินเลยร้อนมากบ๊ายบายสวัสดีแม่บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
เป็นไงคะอร่อยไหม
ก็สรุป10 เต็ม 10เลยนะครับ ก็คือไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ แต่พ่อหลุยชอบมากเลยพิซซ่า
ใช่ครับ
49 บาทอ่ะ
ดาก้าก็ชอบมากนะคะ ซื้อกลับบ้านด้วยนะ แต่ก็จะเป็นสไตล์ไทยๆเนาะจะมีความรสชาติคล้ายๆไทยๆนิดนึงนะคะ
แต่ชอบ
แต่ว่าอร่อยนะ อร่อยแล้วก็คือพี่เขาทำด้วยใจจริงๆอ่ะ แล้วก็เสิร์ฟร้อนๆนะ ก็เลยอร่อยถูกใจ สมกับที่ขับรถมานะ 49 บาทโอเค
ใช่ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบา ย
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย